ขณะที่ความพร้อมของนักฟุตบอลหญิงไทยเราซ้อมต่อเนื่องนะคะ เตรียมดวลนัด 2 เจอกับกัมพูชาในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนค่ะ พาไปที่เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะลงเตะฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 ไทยจะเจอกับกัมพูชาวันที่ 9 สิงหาคมนี้ก็คือวันเสาร์นี้แล้วค่ะ การฝึกซ้อมฟุโตชิอิเคดะหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นเน้นไปที่การแบ่งผู้เล่นเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย แก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่แล้วใช้เวลาซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยนักเตะของทีมชุดนี้อย่างจนิตาจินนันทุยากองหน้าจากสโมสรกรุงเทพมหานครก็บอกว่าดีใจค่ะ ที่สามารถเก็บชัยชนะได้เมื่อวานนี้ชนะอินโดนีเซียมา 7-0 ส่วนตัวก็ยิงได้มา 1 ประตูนะคะทำให้รู้สึกปลดล็อกตัวเองได้ดี ส่วนเกมนัดต่อไปเจอกับกัมพูชาค่ะ ก็ดูรูปแบบการเล่นที่พวกเขาเจอกับเวียดนามมาแล้วนะคะ ไม่ประมาทเด็ดขาดเป้าหมายแรกของเราจะต้องผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ ส่วนเป้าหมายต่อไปคือการเป็นแชมป์อาเซียน สถานการณ์ทีมไทยกับเวียดนามค่ะ ตอนนี้คว้าชัยชนะมาเท่ากันเลยมี 3 แต้มเหมือนกัน แต่ว่าประตูได้เสียไทยดีกว่า 1 ลูกนะคะ จึงทำให้รั้งจ่าฝูงอันดับ 2 เป็นเวียดนาม ดังนั้นแมตช์ต่อไปไทยเจอกับกัมพูชา ถ้าหากเราชนะจะการันตีผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศทันที จะลงสนามค่ะเสาร์นี้นะคะ 16:30 น.ที่ลัดชัยสเตเดียม ไปดูความพร้อมของ